พระยาเวห์องค์เจ้านายทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้า พระองค์ทรงทำให้เท้าของข้าพเจ้าเหมือนตีนกวางตัวเมีย พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้าเดินไปบนที่สูงทั้งหลาย พี่น้องข้าพเจ้าอยากจะบอกว่าเป้าหมายของเราทุกคนคือการพิชิตยอดเขานะคะ พระเจ้าบอกว่าชีวิตของเราสูงขึ้นทางเดียวไม่ตกต่ำลง เวลานี้เรากำลังเดินทางนะพี่น้องกำลังเดินทางเพื่อไปพิชิตยอดเขา เพราะฉะนั้นในการเดินทาง ไปยอดเขาของเรานั้นนะคะทางมันไม่ได้ราบเรียบภูเขานั้นมันขรุขระมันมีแง่งหินมันคมมันอาจจะบาดเรานะคะพี่น้องแต่ ในขณะที่เราเดินไปนะพระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงเป็นกำลังของเรานะเพราะฉะนั้นการเดินทางมันจะไม่เกินกำลังของเรานะคะและพระเจ้าก็คือเปลี่ยนแปลงให้เรานั้นพร้อมนะคะในการที่จะเดินทางด้วยเมื่อเราจะต้องเดินบนหินที่ขรุขระหินที่มีหนามคมหินที่มันจะอาจจะบาดเท้าได้หินที่มันทำให้เราเดินยากนะคะพระเจ้าจะทำให้เท้าของเราเนี่ย เหมือนตีนกวางตัวเมียนะคะเพื่อที่เราสามารถจะเดินไปได้นะคะแล้วมีพระเจ้าส่งเสริมกำลังเราให้เราเดินไปได้พี่น้องถ้าเวลานี้เรากำลังอยู่ระหว่างการเดินทางนะคะมันอาจจะมีเจ็บปวดมันมีความยากลำบากนะคะแต่พี่น้องในความยากลำบากนี้พระเจ้าสร้างเรานะพระเจ้าสร้างเราให้เรามีคุณสมบัติที่เข้มแข็งแข็งแรงเพื่อเราสามารถจะยืนอยู่บนยอดเขาได้พี่น้องการยืนอยู่บนยอดเขาก็ไม่ใช่ง่ายนะคะยิ่งสูงยิ่งหนาวพี่น้องเคยได้ยินไหมคะ เพราะว่าถ้าเราไปถึงเร็วเกินไปเราไม่ได้เคยปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศนะคะข้าพเจ้าเคยไปที่เนปาลนะคะแล้วก็ไปเดินเขาเมาท์เอเวอเรสต์นะคะแต่ ไปไม่ถึงนะเพราะว่าสภาพร่างกายไม่พร้อมเราไปถึงแค่ base camp นะคะก็คือว่าใช้เวลาเดินทางประมาณ10วันนะคะแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องโอ้มันเดินทางที่ชันแล้วก็ยากลำบากมากพี่น้องเหนื่อยมากๆนะคะ แล้วก็อากาศที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเมื่อถึงที่สูงขึ้นสูงขึ้นออกซิเจนจะน้อยลงนะคะทำให้เราเนี่ยเหนื่อยง่ายนะคะแล้วเราไม่ได้ เราก็คือต้องปรับตัวนะคะคนที่ไปถึงยอดเขาได้เพราะว่าช่วงเวลาที่เขาเดินเนี่ยเขาปรับตัวนะให้ร่างกายสามารถรับออกซิเจนน้อยลงได้นะบางคนก็มีขวดออกซิเจนนั้นติดตัวไปนะเพราะฉะนั้นพี่น้องการที่เราจะไปถึงยอดเขาที่พระเจ้าจัดเตรียมมาให้กับเราเราจำเป็นต้องค่อยๆไปแล้วปรับตัวปรับชีวิตของเรานะคะเพื่อเราจะอยู่ในจุดที่สูงได้นานนะคะไม่ขาดอากาศตายไปเสียก่อนนะพี่น้องเพราะฉะนั้นพระเจ้ามีเวลาสำหรับทุกสิ่งนะพี่น้องไม่ต้องกลัวถ้าหากเวลานี้เรายังรู้สึกว่าเราเหมือนคนหายใจไม่ค่อยออกเหมือนคนที่แบบมันรู้สึกอึดอัดไปหมดพี่น้องเรากำลังปรับตัวพระเจ้ากำลังเปลี่ยนแปลงพี่น้องจากภายในให้เรารักษาท่าทีทัศนคติที่ถูกกับพระเจ้านะคะยึดที่พระเจ้าไว้เสมออย่ามองสิ่งรอบข้างนะคะแล้วพี่น้อง อย่าคิดที่จะถอยหลังนะเราเดินหน้าอย่างเดียว เพราะว่าพระเจ้าเป็นกำลังของพี่น้องนะคะพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เรา มีความเหมาะสมในการที่จะเดินทางไปถึงที่หมายได้นะคะกำลังของพระเจ้าเป็นกำลังที่อัศจรรย์นะคะเมื่อเอลียาวิ่งนำหน้ารถรบของกษัตริย์อาหับนะคะม้าวิ่งเร็วแค่ไหนแต่เอลียารับกำลังที่มาจากพระเจ้าแล้วเขาวิ่งนำหน้ารถม้าของอาหับได้พี่น้องพระเจ้าทำแบบนั้นเช่นเดียวกันในชีวิตของเราได้พี่น้องเวลานี้อาจจะรู้สึกอ่อนแอขอพระเจ้าสวมกำลังใส่พี่น้องนะคะและพี่น้องจะลุกขึ้นได้โดยไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ